นี่ครับผม <laughs> สายประมาณนี้ฮะ มาหนึ่งแต้มฮะ
เออเออเออ
คน
เฮ้ยนี่
อยู่ดีป่ะได้อยู่ได้อยู่ ล็อกบนเนี่ยหมายแต้มฮะไซส์สวยฮะ
ใช้ ได้เวลาเปลี่ยน
ไซส์สวยฮะหมายแต้มครับผม
พอได้ปลาเกียวเว้ย
พอได้มาเกลือ
พอได้ปลาเกียวเว้ย
หมายแต้มครับผมไอ้ตัวนี้ตัวเหลืองอ่อยเลย
ทำให้ผมรู้เลย เออ
นี่ครับผมหมายแต้มฮะไซส์สวยอะ หมายแต้มฮะ นี่ครับผมไซส์สวยครับ เดี๋ยวผมประมาณนี้ฮะครึ่งวัน สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ วันนี้ น้าบังก็ได้พาเพื่อนๆกลับมาที่หมาย บึงใหญ่200 ปีที่รังสิตอีกครั้งหนึ่งฮะ ตอนที่น้าบังเข้ามาตอนนี้เที่ยงกว่าๆกลับมาถึงน้าบังก็เตรียมของเตรียมอะไรลงเบ็ดไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งเกือบบ่ายแล้ว น้าบังก็มีเวลาอยู่ ที่นี่ประมาณสัก3 ชั่วโมงฮะแต่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า3 ชั่วโมง ของน้าบังก็จะได้ปลาสักกี่ตัวฮะ วันนี้น้าบังก็มาคนเดียวฮะน้าเอทำงานนะน้าเอไป เข้างานฮะเข้าบ่าย เดี๋ยวเพื่อนๆฝากเพื่อนๆมาลุ้นเป็นกำลังใจให้น้าบังด้วยครับผมว่าวันนี้น้าบังมาคนเดียวจะได้ปลาไซส์ใหญ่เหมือนที่มากับน้าเอไหมไปลุ้นกัน แต้มครับผม ครับ <laughs> สายประมาณนี้ฮะ
เอาจนได้
กล้องตัดไปอีก <laughs> ไม่ได้เห็น เดี๋ยวผม มาหนึ่งแต้มฮะ
เออเออเออ เออ อ่า
เสียบโทรศัพท์ไว้ไม่ได้กดเปิด
อ๋อ โอ้
ตายเลย
ไปเนี่ยยาก
ใช่ มันก็ได้ไปสองได้แค่สองตัวแต่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
มันไอ้ฝั่งนู้นน่ะไซส์นี้ไอ้ฝั่งนี้ไอ้ตรงนั้นน่ะใหญ่กว่านี้
เออไอ้ที่
ไอ้ตรงที่มันมาวันแรกอ่ะ
เรา เออ
อันนั้นใหญ่กว่านี้ แล้วฝั่งไอ้ฝั่งนู้นประมาณนี้ใกล้เคียงอ่ะ เนี่ย
อย่าบอกว่าตัวแรกนะ
ได้ สามตัวแล้ว
ไซส์นี้ป่ะ
ไม่ไอ้ตัวในไซส์นี้ตัวแรก ไอ้ประมาณ4 นิ้วอะ
แล้วพวกเนี้ยไล่อากาศไม่ดีด้วยเปลี่ยนต้องกลางไม่ดีอ่ะ มันใช้เวลานานไงบางเข้าใจป่ะไอ้ถ้าตัวใหญ่บอกด้วยเดี๋ยวช้อนให้
อ่ะ
แล้วไซส์โบ้อะ โบ้ไหมวะ
เกิดแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้เกอร์ว่าเห็นวิ่งอ่ะ
<laughs> เขาม้วนๆเฮ้ยมันดิ
เฮ้ยนี่โอ้ เดี๋ยวดีป่ะ
ได้อยู่ฮะได้อยู่ ล็อกบนล็อกบนเนี่ยไม้แต้มอะไซส์สวยอะ
ไอ้ไซส์นี้ไม่ห่วงกลัวใหญ่กว่านี้กลัวแบบตัวใหญ่
ถ้าอย่างนี้พอได้พอได้
เออ
ถ้าใหญ่กว่านี้ต้องช้อนหน่อย
เออ
นี่ล็อกแน่น
ได้ตัวเดียวหลุด
ล็อกบน
แต่ผมชอบล็อกล่างเลยเลยชอบ
โอ้ล็อกล่างแน่นตึ๊บ
เออ
ไม่มีหลุด ถ้าล็อกล่างได้เลยตัวไหนตัวนั้นแหละ
ใช่ตัวเป็นโลก็เอาอยู่
อยู่ <laughs> ตัวเป็นโลก็
โล 3 โลยังเอาอยู่3 โล7 โล
ตัวเป็นโลก็หนีไม่หลุดถ้าโดนล็อกล่างแล้วเรียบร้อยหมด
ได้เวลาเปลี่ยนเยอะ ว่าแล้ว ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ นินนี่ ไอ้เกอร์
ปลานินนะปลานินควงมาอยู่ควง ติดอะไรมาด้วยเนี่ย
เบ็ดเกี่ยวสองตัวหรือเปล่า
ติดไอ้ ติดเป็ดถุง
เออได้อยู่ได้
นอนหลุมมาไม่มีตัวแดงแป๊ดเลยหนุ่ม
เหรอเออนี่ว่าตัวผู้
นี่
ตัวผู้
ใสสวยฮะมาอีกแต้มครับผม ตัวผู้ไหมตัวผู้นะ แดงแป๊ดเลย ฝั่งนี้ตัวเล็กๆไม่กวนเหมือนฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นกวน ฝั่งนี้น้อยเลย ลูกมันมั้งนี่
อยู่ไหม
ลูกไหม ออกมา
อยู่ไหม
อยู่มันไม่ใหญ่นะ ปลาอายุเท่าไหร่รู้สึกอะไร ควงมาแล้ว
อยู่ที่เรา
ควงมา ควง
ผมไปไม่นั่นไหนใช้ พอได้ปลาเกียวเว้ย
พอได้ปลาเกลือ
พอได้ปลาเกียวเว้ย
อีกแต้มครับผมไอ้ตัวนี้ตัวเหลืองอ่อยเลย
เออ เหลือเพราะน้ำไง
น้ำเราขาว
เพราะน้ำมันใสไง
ค่ะ มีพวกเศษมาเยอะ
ไอ้นี่สายเศษที่เราที่นอนเนี่ย
ค่ะ
ผู้เศษผู้ อย่างน้อยก็มีได้ส่งงานเราวะ
พอได้คลายเหงา
พอได้
จริง
ทำให้ผมรู้เลย เออว่ะ ถ้าวันนั้นน่ะไม่ นั่นไปลองทำกินอ่ะผมมีแต่เอาไว้ให้คนอื่นเขา
อะไรมัน ไม่ใช่แน่
ใช่ไหม
เออ
โอ้โห แต่เราเตรียมอาหารไม่ซัดเราถึงด้วยเนี่ย
เจอแน่เลยนี้
วิ่งซ้ายวิ่งขวาใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
หยุ่นตัวด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่
ว่าแล้วบัง เฮ้ยไม่ใช่แบบตรงนี้แล้วนะเว้ย
อันนี้ไม่ได้ใช่อันนี้มามุดมาเลยเนี่ย
เนี่ย
ไม่มีรอยเลยตัวนี้
นั่นไงสัตว์
มาแล้ว ว่าแล้วแต่ฝนตกเนี่ยต้องโดนมันจนได้เลย
โดนเนื้อเลย
ไม่รอด
คือไอ้ที่มันออกตัวว่าอะไร เพราะมันหมดอากาศมันจะขึ้นหายใจไงแล้วกบมันนานไง
ใช่ นอน <laughs> นอนกบอยู่อย่างนี้
เออมันกบมันนานไง
นี่ครับผมหมายแต้มฮะไซส์สวยอะ หมายแต้มฮะ นี่ครับผมไซส์สวยครับ โอ้ เนี่ย <laughs> เต็มกำแล้ว หลุดเพื่อนเพื่อน ปลานิลใหญ่ฮะ เสียดายครับผมเมื่อกี้สายใหญ่เลยฮะวิ่งฝืนนะบังออกมาทางซ้ายเนี่ย นะบังมัวแต่ไปเอาสวิงฮะก็เลยเสียจังหวะตอนเปลี่ยนมือไปฮะ เขาก็เลยสายเบากลับมาเลย ไปเดี๋ยวไปลุ้นอีกฮะยังพอมีเวลาอีกหน่อยฮะ หลุดไปเลยฮะ กินพร้อมกัน <laughs> สองอัน สายสวยฮะ นี่ครับผม อีกตัวหนึ่งนะบังวัดแล้วก็วางไว้ก็ดึงยวบยวบยวบอยู่ฮะ พอดีมาเล่นเอาตัวนี้ขึ้นแล้วไปวัดแล้วเราจะเล่นซ้ำฮะ เหมือนเขาเข้าไปติดอะไรใต้น้ำนะบังไม่แน่ใจฮะ ก็เลยลูดหลุดไปเลยฮะ เดี๋ยวไปตามดูตัวต่อไปฮะ มากันเพื่อนหมดเวลาแล้วฮะ เดี๋ยว นะบางจะเก็บของนะเดี๋ยวแล้วใน เดี๋ยวเก็บของเดี๋ยวเอาผลงานขึ้นมาให้ดูก่อนนะผมแล้วเดี๋ยวนะบางเก็บของแล้วเดี๋ยวกลับกันเลยฮะฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วครับผม ออกไปด้านหน้านี่รถมันจะติดฮะใช้เวลาเดินทางนานนะนี่ก็ประมาณ5 โมงแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากันนะ ไปเดี๋ยวลงไปเอาผลงานนะบ้างลงไปผลงานให้ดูนะ เดี๋ยวผมประมาณนี้ฮะครึ่งวัน ก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง YouTube น้าบังตัวฟิชชิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ผลงานเหยื่อตกปลาน้าบังหัวกล้วยฮะมาเดี๋ยววันนี้น้าบังลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับ
เออเออ เออ ไม่น่าเกลียดอะ
ไหลสวยนะ